Welcome back to my YouTube Channel Mobile Review Pro วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนเรือธงตัวใหม่ล่าสุดจาก Samsung ที่หลายคนรอคอยกันอย่าง Samsung Galaxy S25 รุ่นปี 2026 ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้ถูกจับตามองอย่างมาก เพราะเป็นการพัฒนาอีกขั้นที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าจะคุ้มค่าที่จะอัปเกรดหรือไม่ เริ่มจากเรื่องดีไซน์ก่อนเลยครับ Galaxy S25 ยังคงสานต่อความหรูหราทันสมัยแต่ครั้งนี้ใช้วัสดุที่แข็งแรงกว่าเดิม กระจก Gorilla Glass Victus 3 ที่ให้ความทนทานมากขึ้นบอดี้บางลงเล็กน้อยแต่จับถนัดมือขึ้น มาพร้อมสีใหม่ที่ดูพรีเมียมและทันสมัยกว่าเดิม หน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียด QHD บวกที่ Refresh Rate สูงสุด 144 Hz ทำให้การใช้งานลื่นไหลสุดๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือดูวิดีโอ HDR 10 บวกภาพคมชัดสีสดและมีความสว่างสูงจนใช้งานกลางแดดจ้าได้สบาย ในด้านประสิทธิภาพ S25 มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon Gen 4 ที่ถูกปรับแต่งพิเศษสำหรับ Samsung ทำงานรวดเร็ว ประหยัดพลังงาน และรองรับการเล่นเกมกราฟิกสูงได้อย่างไร้ปัญหาแรมเริ่มต้น 12 GB และสูงสุด 16 GB ทำให้การสลับแอปหลายๆ อย่างทำได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด หน่วยความจำภายในเริ่มต้น 256 GB จนถึง 1 TB เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการเก็บข้อมูลจำนวนมาก แบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ยาวนานทั้งวัน และยังรองรับชาร์จเร็ว 65W รวมถึงการชาร์จไร้สายที่เร็วขึ้นกว่าเดิม กล้องคือสิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด Galaxy S25 มาพร้อมกล้องหลัก 200 MP ที่ถูกพัฒนาให้ถ่ายภาพกลางคืนคมชัดขึ้น รายละเอียดชัดแม้ในที่แสงน้อยเลนส์ Ultra Wide 50 MP และ Telephoto 48 MP ที่ซูมแบบ optical ได้สูงสุด 10x และดิจิตอลซูม 100x ภาพที่ได้ยังคมชัดและไม่แตกเหมือนรุ่นก่อน วิดีโอรองรับการถ่าย 8K ที่ frame rate สูงและกันสั่นที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงโหมด AI ที่ช่วยปรับแต่งภาพให้อัตโนมัติทำให้การถ่ายภาพง่ายขึ้นแต่ได้คุณภาพระดับโปร ระบบเสียงก็ได้รับการพัฒนาลำโพงสเตอริโอปรับจูนโดย AKG ให้เสียงใสเบสหนักเหมาะกับทั้งดูหนังแอร์และเล่นเกม และยังมี Dolby Atmos ที่เพิ่มมิติของเสียงอีกระดับเรื่องซอฟต์แวร์ S25 มาพร้อม Android 16 ครอบด้วย One UI เวอร์ชันใหม่ที่ใช้งานง่าย มีฟีเจอร์ AI ผู้ช่วยอัจฉริยะที่คอยแนะนำการใช้งาน เช่นการตัดต่อภาพการสรุปข้อความและการจัดการงานประจำวันอย่างชาญฉลาด ความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบสแกนนิ้วบนหน้าจอแบบอุลตราโซนิกที่แม่นยำและเร็วขึ้นรวมถึงการสแกนใบหน้าแบบ 3D ที่ใช้เซ็นเซอร์ใหม่เพิ่มความปลอดภัย การเชื่อมต่อรองรับ 5G ความเร็วสูง Wi-Fi 7 และ Bluetooth 6.0 ที่เสถียรและประหยัดพลังงาน พูดถึงประสบการณ์การใช้งานจริง Galaxy S25 ให้ความรู้สึกเหมือนยกระดับทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่สวยงามการตอบสนองที่เร็วสุดๆ กล้องที่ถ่ายได้แทบทุกสภาพแสง และแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นกว่าเดิม เหมาะทั้งสายทำงานและสายบันเทิง สรุปแล้ว Samsung Galaxy S25 ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้ ด้วยดีไซน์หรูหราสเปคแรงกล้องระดับโปรและฟีเจอร์ AI ที่ทำให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นสำหรับใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ครบเครื่อง Galaxy S25 ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการครับ